สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามุ่งหน้ามาที่ไร่ชานะคะอะไรนะฉุงยง
ชุยฟง ชุยฟงค่ะ
ฉุยฟง อุ้ยเรียกยากจัง
อ่านชื่อก่อนค่อยอ่านก็ได้
<laughs> อันนี้ ไร่ชาฉุยฟง <laughs> โอ้สุดยอด เราพลาดจากที่ไปถ้ำวัดนางนอนนะคะเขาปิดแล้วก็เลยมุ่งหน้ามาที่ไร่ชานะคะพี่น้อง ทางเชียงรายนี่ก็ขึ้นชื่อว่า ไร่ชานะคะที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะที่ส่งออกทั่วประเทศนะคะทางยุโรปนะคะเพราะว่า ไร่ชานี่เป็นไร่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่เขานำออกเราก็เลยมุ่งหน้าเข้ามาดูนะคะ
ครับอย่างนี้เราต้องไปทางไหน
ตรงเข้าไปนี่ไงนะมีป้ายบอกนะคะ สวยงามมากอู้เชียงรายน่าเที่ยว
ไม่ทางแบบนี้มางงนะ
โอ้โห
ว่าเราต้องเข้าทางไหน
นี่เห็นก็มีคนออกเข้าเข้าออกออก ดูสิ เสียดายเราไป วัดเจ้าแม่กวนอิมสวยๆนะคะป้ามือไปกด วิดีโอคลีนทิ้งหมดเลยเสียดายมากๆโอ้ดูสิ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มปลูกได้ไงไม่รู้ดิ
มีมานานแล้วค่ะ
ไม่อันนี้มันเพิ่งเริ่มแบบปลูกไม่กี่เดือนมั้ง
ไม่ค่ะ
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยตลอดเลยเหรอ อ๋อ นี่ชะลอนิดนึงนี่เห็นไหมเขาถ่ายรูปกันอึ๊บ นี่เรามุ่งเข้าไป นี่เลยโอ้ขึ้นข้างบนได้ ประมาณกี่ร้อยไร่เนี่ยเขาทำเนี่ย โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เราต้องขึ้นข้างบนเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิคุณแม่พาล่อนพารอบเกาะก่อน
ทางนี้ค่ะ
<laughs> โอ้โหดูสิ อยากเห็นการที่เขาเก็บชาจริงๆเลยพี่น้อง โหกี่ร้อยไร่วะเนี่ย สวยงามมากอะพี่น้อง
ตรงนั้นมันมีสองที่
ดูสิ ข้างนี้ก็เป็นน้ำ สองข้างทางทางนู้นก็ปลูกสับปะรด โอ้โหน่า โอ้โห เจ้าของไร่จึงรวยจริงๆเลยนะ
ถูกแล้ว
ล้อมรอบไปทั่วเลย นี่คือไร่ชานะพี่น้อง ว่าเป็นพันไร่ซะมั้ง โอ้เวลาเขาเก็บเกี่ยวนี่ก็ใช้คนงานนี่เป็นร้อย ยืนเก็บเรียงหน้ากระดานเก็บ น่าสนุกดูสิ ใครเป็นเจ้าของเนาะเรามาสมัครสิเนี่ย <laughs> เขาจะเอาเราไหมเนี่ย โอ้สวยงามมากดูสิ เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ทางเข้านะคะพี่น้อง ทางเข้ามาเนี่ยก็มีที่นั่งเล่น เขาก็จะขับขึ้นไปเรื่อยๆเนอะบนยอดเขา โอ้โห ทิวทัศน์สุดยอด ต้องมีรถส่วนตัวเข้ามานะคะดูสิ อาจจะโยกนิดนึง นี่โชเฟอร์แสนสวยพามาเที่ยว
ก็จะไปขวาข้างหน้า
เนี่ยเขามีรถออกเข้าออกเหมือน โอ้สองฝั่ง ไล่ดูสิพี่น้อง โอ้ดู มันมากกว่าพันไร่แล้วนะเนี่ย เนื้อที่มันเยอะมากๆตรงนู้นบอกว่าห้ามเข้า ห้ามเข้านะฮะตรงนี้ตรงมุ่งขึ้นไปโอ้ยรถจอดข้างบนนี่ดิ นี่ทางขึ้นโอ้ยสวยค่ะพี่น้อง โอ้สุดยอด นี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเราขึ้นมาจุดบนดอยนะคะ เป็นการที่มาชมวิวนะคะเป็นไร่นะคะ ไร่ชาที่ใหญ่ที่สุดจังหวัดเชียงราย ที่พื้นที่มากกว่าพันไร่ นะก็จะมีรถเข้ารถออกนะคะ ขึ้นมาบนยอดบนดอย เสียดายเราไปที่ นะคะถ้ำนางนอนนะคะพี่น้องเพราะว่าเขาปิดนะคะนี่ก็ นะคะเพื่อนรุ่นน้องนะคะน้องๆเขาพามาเที่ยวลูกหลาน service ไปทั่วเลย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูนะคะเพราะว่า ต้องทำเวลานิดนึงนะคะเพราะว่านี้อัพ นี่ค่ะ ยอดวิวสวยๆนะคะดูสิ เห็นไหมคะมองไปทางไหนเราก็จะเห็นไร่ชานะพี่น้อง ช่วงนี้เขายังไม่ได้เก็บไม่ใช่หน้าเก็บนะคะ ดูใช่ไหมคะสวยงามมาก สามสาวค่ะพี่น้องสามสาว สามสาวพาเที่ยว นี่ค่ะ จุดชมวิว นี่ก็จะเป็นจุด ที่เขา ผลิต สาวสาวสองสาวสามหนุ่ม นี่ก็จะเป็นศาลานะคะพี่น้อง ชมวิวนะคะ บนเขา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอ้โหสุดยอดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อากาศร้อนมากค่ะพี่น้องเราต้องใส่แมสช่วงนี้ แมสก็รู้สึกว่า โควิดมันเยอะนะคะพี่น้องโควิดเยอะมากตอนนี้ เมืองไทยนี่ขึ้นมาหลักแสนแล้วค่ะ ป้องกันบางทีเราต้อง ตรวจโควิด ทุกวันเลยค่ะพี่น้องตรวจทุกวันเลย เห็นไหมคะโอ้ยไล่สวยๆค่ะพี่น้อง มองไปทางไหน โอ้เห็นคนงานอยู่ไกลๆไหมคะ พากันเก็บ นู่นน่ะไกลมากเลยค่ะอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เป็นกระจุกกระจุกเลย ไร่ชา อะไรชุยวง นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมที่ ที่เขาปลูกชานะคะที่เขาให้เป็นศูนย์ที่ทดลองนะคะเดี๋ยวเราไป เดินไปดูกันทางนู้นนะคะ
อ๋อ ตัวนี้นะตัวนี้
อ๋อชาวเกาหลี คนก็จะขึ้นมาชมแบบ ถ่ายแบบสวยๆอ่ะแม่ไปไหนลูก
ข้างในเรา
อ๋อห้องน้ำเลยนะ ดูสิ
เกือบ50 ปีแล้วทีนี้
เหรอโอ้โหนี่เขาทำไร่มานี่เกือบ50 ปี
1977
อ๋อเนี่ยโอเคที่ว่าเป็นป้ายเนี่ยที่เขาทำ โอ้โหเราเกิดยังวะเนี่ย เรายังไม่เกิดเลย เราเกิดไม่ทัน เขาก็รุ่นพ่อรุ่น ย่าแล้วมั้งพี่น้องโอ้โหดูสิ ไร่ที่สวยงามมากอะพี่น้อง นะจะพาให้ดูอย่างใกล้ๆเลยนะคะว่าต้นชาเนี่ยมันเป็นยังไง ดูสิว่าเราจะเก็บยังไงพี่น้อง ดูสิ <laughs> ดูสิคะดูยอดสิ สงสัยอันนี้เขาเด็ดแล้วนะคะ เขาเด็ดแล้วอ่ะ แล้วเราก็จะไปเด็ดตรงไหนคะนี่ยอดอ่อนเนี่ยไม่รู้จะเด็ดตรงไหนนะ โอ้โห มียอดมีดอก นี่คือต้นชานะคะพี่น้อง ชาจีน มีดอกด้วยนะคะ นี่ดอกชา โอ้สุดยอด เห็นไหมคะ มองไปไหนก็ชาลิบลิ่วลิบลิ่วเลยพี่น้อง มากกว่าพันไร่นะคะพี่น้องเนี่ย โอ้สุดยอด มีหน้าเขาถึงร่ำถึงรวยกัน ทำสวนชา นี่ค่ะ เป็นขวัญตานะที่คนไหนที่อยากจะมาเที่ยวนะคะที่เชียงรายมีที่เที่ยวเยอะไม่ว่าจะเป็นถ้ำแม่ ถ้ำวัดอะไรถ้ำแม่นางนอนแล้วก็วัด เจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็มีวัดสีน้ำเงินแล้วก็วัดล่องขุนที่ไปมาหลายๆที่เนี่ยคือประทับใจทุกๆที่เลยนะคะพี่น้องนะคะสุดยอดเลยอันนี้ป้าก็ได้มาเที่ยวจุดนี้ นะคะจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ไปของแม่สายเหมือนกันนะคะ ของแม่สายป้าก็ไปแวะซื้อของพอดีวิดีโอทำไม่ได้นะคะวิดีโอทำไม่ได้ป้าก็เลยแวะซื้อของเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคน จุดนี้นะคะก็คือไร่นะคะไร่ชา นะคะ คนไหนอยากมีโอกาสมาเที่ยวได้นะคะเดี๋ยวขอจบกันไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ